ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้พามาดูแพ็กวันจันทร์นะครับผม ฟีเจอร์วันจันทร์นี้ก็จะเป็นชุดของกองหน้านะฮะ ก็จะเป็นชุดกองหน้านะครับผม Amazing Attacker นะฮะ Amazing Attacker ก็เป็นชุดกองหน้านะนะครับผมกองหน้า ไม่ว่าจะมันหน้าเป้าหน้าต่ำหน้าฝั่งซ้ายหน้าฝั่งขวา ก็ถือว่าเป็นกองหน้านะครับผมโอเค ในชุดนี้เรื่องค่าพลังเวลตันเนี่ยยังไม่มีการอัปเดตนะฮะยังไม่มีการอัปเดตแต่เป็นชุดนี้แน่นอนนะครับผมชุดนี้แน่ๆก็นำทัพโดยเลวานนะครับผมเลวานซองมินนะฮะซาราเบีย นาบรี แจ็คกริลิตว่ะนะฮะพูลิสิกนะเนเซรีแล้วก็จาฟิลิกนะฮะโอเคก็ถือว่าเป็นชุดที่ น่าโดนเลยนะนะน่าโดนน่าโดนแต่ซองมินเนี่ยรู้สึกว่าจะมาบ่อยบ่อยมากๆซองมินนะรู้สึกว่าจะบ่อยมากๆนะครับผมจาฟิลิกเนี่ยก็น่าสนนะแจ็คกริลิตอย่างเงี้ย แม่เกมรุกทั้งนั้น น่าเปิดน่าเปิดนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแพ็กวันจันทร์นี้ค่าพลังค่อยว่ากันนะฮะค่าพลังค่อยว่ากันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเพราะว่ายังไม่มีการอัปเดตอัปเดตแค่เข้ามาแค่โปรไฟล์นะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.